สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับช่องลักษมนชาแนลนะคะ วันนี้ลักษมนนะคะก็ได้กล่องพัสดุมาหนึ่งกล่องนะคะ ไม่รู้ว่าด้านในนี้คืออะไรนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะคะว่าข้างในเนี่ยข้างในกล่องเนี่ย มันคืออะไรนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าด้านในของกล่องนะคะมันคืออะไรนะคะเพื่อนๆ อันนี้ของฝากจากเพื่อนสนิทของลักษมนเองนะคะ ไม่ใช่เพื่อนทาง YouTube เนาะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันค่ะ มาลุ้นไปด้วยกันนะคะว่าข้างในของกล่องนะคะว่าเพื่อนสนิทของลักษมนส่งอะไรมาให้ นี่ค่ะ ลักษมนก็ได้กรรไกรมาก็ มาตัดเลยนะคะ ตัดกล่องเพื่อที่จะดูว่าข้างในนี้มันคืออะไร นี่ค่ะ ตัดไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ ลุ้นกันค่ะ มาลุ้นกัน มันคืออะไรเนาะ ตื่นเต้นค่ะ ก็คุยกันกับเพื่อนหลายครั้งแล้วนะคะ ว่าลักษมน มีบางอย่างที่อยากได้เนาะ เขาก็เลยส่งมาให้ แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร อ๋อ ข้างในมีซับซ้อนมากเลยค่ะ เป็นต้นไม้นะคะเพื่อนๆ แต่ไม่รู้ว่ามันคือต้นอะไรเนาะ ห่อมาดีมากเลยค่ะ ไม่ใช่บอกเลขนะคะ เพราะว่าด้านในมีตัวเลขด้วย ห่อมาดีมากเลยนะคะ เพื่อนๆก็จะมีกระดาษอีก อ่า พันรอบต้นไม้มาเนาะ โอ้ ต้นสวยมากเลยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าต้นฤาษีนะคะ ต้นฤาษีผสมเป็นต้นไม้มงคลเนาะ นี่ค่ะ เพื่อนบอกว่าเอาไปต่อยอดนะเธอ ขอบคุณเพื่อนมากนะคะ ที่ส่งมาให้ ต้นของเขาสวยงามมากนะคะ ก็ใบของเขานะคะ ก็จะเป็นหลากสีนะคะ ก็จะมีสีเขียว สีแดง แล้วก็สีเหลืองนี่ห่อมาอย่างดีเลยค่ะ ใช้ถุงพลาสติกนะคะ เป็นถุงหิ้วของเราเนาะ ห่อ ห่อ อ่า ห่อทับมาอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวลักษมนก็จะเอาต้นฤาษีนะคะ ไปใส่กระถางนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเอามาใส่กระถางแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ตอนนี้ลักษมนก็อยู่ด้านนอกแล้วนะคะ ก็เตรียมกระถางไว้หนึ่งใบนะคะ ดินนะคะ ดินก็เป็นดินที่เราซื้อจาก ร้านขายต้นไม้นะคะ เขาขายแปดถุงร้อยค่ะ เป็นดินไส้เดือนนะคะเพื่อนๆที่ลักษมนใส่ให้เขา แล้วก็เอาดินใส่กระถางไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะดูแลเขาอย่างดีเลยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่กับเราได้นานเท่าไหนเนาะ ยิ่งดูแลดีต้นไม้ก็แทบจะไม่รอดเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่กระถางลงไปเลย เขาบอกว่าต้นไม้ ต้นนี้นะคะ เป็นต้นไม้มงคลเนาะ เป็นต้นฤาษี ชื่อของเขาคือต้นฤาษีเนาะ เป็นต้นไม้มงคลชนิดหนึ่ง แต่ว่า Laksamon ก็ยังไม่รู้ข้อมูลที่แน่ชัดนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยว Laksamon เอาเขาใส่กระถางก่อนค่ะ นี่ค่ะ แกะเขาออกจากถุงเลยนะคะ ทนุถนอมหน่อยค่ะเพื่อนๆ ต้นของเขาสวยงามมากนะคะ ก็ใบ คือใบเขานะคะ ก็จะเป็นสีๆเนาะ เดี๋ยวเอาดินออกนิดนึงนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้ Laksamon ด้วยนะคะ เพื่อได้ทำคลิปใหม่ต่อๆไปเนาะ คลิปหน้าเราก็ค่อยมาเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ Laksamon ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยว Laksamon เอาดินใส่ให้เขาก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะไปรดน้ำให้ แล้วก็ไปตั้งไว้ที่หน้าบ้านนะจ๊ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะคะที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจและดูคลิปจนจบนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สวยงามไหมคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ Laksamon ด้วยนะคะ